สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลผลประกอบการล่าสุดกันนะครับ เป็นคิวของบมจ CK Power หรือ CKP เราจะมาดูผลงานไตรมาส 2 ปี 2568 กัน จากข้อมูลที่บริษัทเปิดเผยเองเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
สวัสดีค่ะ
ครับ ถ้าดูภาพรวมเร็วๆนะครับ Q2 ปีนี้ รายได้รวมเหมือนจะเพิ่มขึ้นแค่นิดหน่อยเอง plus 1.6%เทียบปีก่อน แต่ที่แบบโอ้โห ตัวเลขกระโดดมากๆเลย คือกำไรจากการดำเนินงานปกติหรือ Core Net Profit โตขึ้นตั้ง 137%อันนี้มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังครับทำไมกำไรพุ่งขนาดนั้น
ค่ะ ก็คือรายได้รวมที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยใน Q2 เนี่ยนะคะ หลักๆ เลยมาจากโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจนค่ะ คือปีก่อนเขามีหยุดซ่อมไป พอมาปีนี้ก็เลยขายไฟได้เยอะขึ้นเมื่อเทียบกัน ถึงแม้ว่าราคาก๊าซจะลงนิดหน่อยก็ตาม
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่านะคะ ถ้ารวมตัวเลข 6 เดือนแรกเลยเนี่ย รายได้รวมจริง ๆ ลดลงเล็กน้อยนะคะ ประมาณลบ 0.7%อันนี้เพราะว่า BIC เนี่ยโดนผลกระทบจากทั้งราคาก๊าซแล้วก็ค่า FT เฉลี่ยที่มันต่ำกว่าปีก่อนด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่า รายได้รวมๆไม่ได้เด่นมาก แต่กำไรนี่สิครับ ที่โตเยอะมากๆ ทั้ง Q2 แล้วก็ 6 เดือนแรกนี่โตไป 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าจุดสำคัญเลยนะคะกำไร Core Net Profit ที่พุ่งแรงมากทั้ง Q2 plus 137.4%แล้วก็โดยเฉพาะ 6 เดือนแรกที่โตไปเกือบ 550%เนี่ย แทบจะทั้งหมดเลย มาจากส่วนแบ่งกำไรของโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีหรือ XPCL ค่ะ
โอ้โห มาจากไซยบุรีเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าครึ่งปีแรกของปี 68 เนี่ย ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านโรงไฟฟ้าสูงกว่าปีก่อนเยอะมากค่ะ ประมาณ 29.5%ได้ พอน้ำเยอะก็ผลิตไฟได้มากขึ้น ขายไฟได้เพิ่มขึ้น 25.2%เลยค่ะ year over year แล้วก็ประกอบกับ ต้นทุนทางการเงินของ XPCL เองก็ลดลงด้วย ตามทิศทางดอกเบี้ยโลกค่ะ
อืม ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าน้ำที่ไซยบุรีนี่เป็นปัจจัยสำคัญสุดๆ ในช่วงครึ่งปีแรกเลย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่ง CKP เองก็มีธุรกิจไฟฟ้าหลายแบบนะครับ ทั้งพลังน้ำที่เป็นตัวหลัก 3 แห่ง โคเจน 2 แห่ง แล้วก็มีโซล่าอีก 13 แห่ง รวมๆกำลังผลิตติดตั้งก็ 3,640 เมกะวัตต์ แล้วตอนนี้พอร์ตส่วนใหญ่ 93%ก็เป็นพลังงานหมุนเวียน เห็นว่ามีเป้าจะเพิ่มเป็น 95%ด้วยภายในปี 2586
ใช่ค่ะ เขามีเป้าหมายชัดเจนเรื่องพลังงานหมุนเวียน ทีนี้มาดูเรื่องฐานะการเงินกันบ้างนะคะ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน เทียบกับสิ้นปี 67 สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นมา 4.7%ค่ะ อันนี้หลักๆ ก็มาจากการลงทุนเพิ่มในโครงการหลวงพระบาง หรือ LPCL ซึ่งเป็นบริษัทร่วม แล้วก็ผลงานของ XPCL ที่ดีขึ้นอย่างที่ว่าไป บวกกับมีเงินสดเพิ่มขึ้นจากการออกหุ้นกู้ Green Bond ของ CKP เองด้วยค่ะ
อ๋อ มีเรื่อง Green Bond เข้ามาด้วย แล้วฝั่งหนี้สินล่ะครับ
หนี้สินรวมเพิ่มขึ้นเยอะกว่าค่ะ plus 9.5%อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน มาจากการออกหุ้นกู้ Green Bond ของ CKP เองเนี่ยแหละค่ะ มูลค่า 5,000 ล้านบาทเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ครับผม
ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ประมาณ 0.9%ปัจจัยหลักๆ ก็เป็นผลบวกจากการบันทึกการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนของ XPCL นะคะ เพราะว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับต้นปี
การออกหุ้นกู้ Green Bond หรือหุ้นกู้เพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นธีมสำคัญเลยนะครับ ทั้ง CKP ออกเอง 5,000 ล้าน XPCL ก็มีออกอีก 4,000 ล้าน ในช่วง Q2 Q3 นี้
ใช่ค่ะ เป็นการระดมทุนที่น่าสนใจ
แล้วเงินที่ได้มานี่เขาเอาไปทำอะไรต่อครับ
เงินที่ได้จาก Green Bond ของ CKP นะคะ วัตถุประสงค์หลักๆ คือเอาไปลงทุนต่อในโครงการที่กำลังสร้างอย่างหลวงพระบาง LPCL แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นำไปชำระคืนหนี้เดิมที่เคยเกี่ยวข้องกับการลงทุนในไซยบุรีค่ะ ส่วนของ XPCL ที่ออก 4,000 ล้านบาท ก็เป็นการออกเพื่อนำไปชำระคืนตราสารหนี้เดิมที่ครบกำหนดค่ะ เป็นลักษณะ refinance ไป
เข้าใจครับ ก็คือใช้ลงทุนในโครงการใหม่กับจัดการหนี้เดิม แล้วโครงการใหญ่อย่างหลวงพระบาง หรือ LPCL ที่ CKP ถือหุ้น 50%เนี่ย ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
โดยรวมก็คืบหน้าไปได้ประมาณ 53%แล้วค่ะ ตามแผนที่วางไว้คาดว่าจะเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบหรือ COD ได้ในช่วงต้นปี 2573 ค่ะ
อีกประมาณ 4-5 ปีสินะครับ โอเคครับ นอกจากเรื่องไซยบุรีกับหลวงพระบางแล้ว มีปัจจัยอื่น ๆ ที่กระทบผลงาน CKP อีกไหมครับในช่วงที่ผ่านมา
ก็มีหลายปัจจัยเลยค่ะ อย่างที่คุยกันไปเรื่องปริมาณน้ำ อันนี้ชัดเจนว่าครึ่งปีแรกดีกว่าปีก่อน ก็ช่วยทั้งน้ำงึม 2 NN2 แล้วก็ XPCL ส่วนเรื่องราคาก๊าซกับค่า FT ที่ลดลง อันนี้ก็กระทบรายได้ของโรงไฟฟ้าโคเจน อย่าง Big Cap กับ BKC แต่ก็มีข้อดีคือช่วยลดต้นทุนค่าเชื้อเพลิงของ Big Cap ได้บ้างเหมือนกันค่ะ
อืม เป็นดาบสองคม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับต้นปี อันนี้ก็กดดันรายได้ส่วนที่เป็นสกุลดอลลาร์อย่าง NN2 กับ XPCL แต่ในทางกลับกันก็ช่วยลดมูลค่าหนี้ที่เป็นดอลลาร์ของโครงการหลวงพระบางได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่เป็นทิศทางขาลง ก็ช่วยลดต้นทุนทางการเงินโดยรวมของกลุ่มได้ค่ะ
ครับผม สรุปแล้วภาพรวม Q28 ของ CKP ก็คือกำไรโดดเด่นมากจริง ๆ โดยมีพระเอกคือไซยบุรีจากปริมาณน้ำที่ดี ส่วนฐานะการเงิน แม้หนี้จะเพิ่มจากการออก Green Bond แต่ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตในหลวงพระบาง และยังคงมุ่งมั่นกับพลังงานหมุนเวียน
ถูกต้องค่ะ ภาพรวมเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
มีประเด็นอะไรน่าสนใจทิ้งท้ายไหมครับสำหรับ CKP
อืม ก็มีประเด็นที่ น่าคิดต่อนะคะ คือในขณะที่ CKP กำลังเดินหน้าขยายพอร์ตพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะโครงการใหญ่มากๆ อย่างหลวงพระบางเนี่ย ซึ่งโครงการแบบนี้ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างนาน แถมยังต้องพึ่งพิงปัจจัยธรรมชาติอย่างปริมาณน้ำค่อนข้างสูง คำถามสำคัญหรือความท้าทายข้างหน้าก็คือ CKP จะบริหารจัดการความสมดุลระหว่างการเติบโตตามแผนที่วางไว้ กับความเสี่ยงทางการเงินที่มันเพิ่มขึ้นตามหนี้และการลงทุน แล้วก็ต้องรับมือกับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก ทั้งเรื่องน้ำ อัตราแลกเปลี่ยนหรือทิศทางดอกเบี้ยในระยะยาวต่อไปได้อย่างไร การบริหารจัดการความท้าทายพวกนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็น่าติดตามมากๆสำหรับ CKP ในอนาคตค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ